สวัสดีครับ เคยสังเกตไหมครับว่า ผักบางอย่างที่เราเห็นกันจนชินตา บางทีก็เป็นแค่ของแต่งจาน จริง ๆ แล้วอาจจะมีพลังซ่อนอยู่แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงผักชนิดหนึ่งครับ นั่นก็คือขึ้นฉ่าย ยาบำรุงหัวใจที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ลองเช็คตัวเองกันดูหน่อยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติไหม หรืออยู่ดีๆ หัวใจก็เต้นเร็วขึ้นมา ความดันก็ดูไม่ค่อยนิ่งเลย เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง อาการพวกนี้เนี่ยบางทีมันก็เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายเรานะครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าคำตอบในการดูแลอาการเหล่านี้อาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด อยู่บนจานข้าวของเรานี่เองแหละครับ ในฐานะผักเคียง ใช่แล้วครับกำลังพูดถึงขึ้นฉ่ายนี่แหละ ไม่ใช่แค่เรื่องกลิ่นหอมๆนะครับ แต่มันคือขุมพลังสำหรับหัวใจและความดันของเราเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าภายใต้หน้าตาบ้านๆของขึ้นฉ่ายเนี่ย มันมีพลังอะไรซ่อนอยู่บ้าง มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลย ประโยชน์ข้อแรกที่เด็ดที่สุดเลยก็คือ ช่วยลดความดันโลหิตได้ครับ ในขึ้นฉ่ายเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไพทไลหรือพิทลอยส์นะครับ สารตัวนี้แหละครับคือพระเอกเลย มันจะไปช่วยบอกให้ผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยขยายตัวแล้วก็ผ่อนคลายไม่เกร็งพอหลอดเลือด relax เลือดก็ไหลเวียนสะดวกขึ้น ความดันโลหิตของเราก็เลยลดลงอย่างเป็นธรรมชาติครับ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เขาว่ากันมานะครับ แต่มีงานวิจัยจากสถาบันการแพทย์ระดับโลก อย่างมาโยคลินิกเขายืนยันเลยว่าสารในขึ้นฉ่ายเนี่ยสามารถช่วยควบคุมความดันโลหิตได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ อันนี้คือเพิ่มความน่าเชื่อถือขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ ข้อต่อมาครับสำหรับคนที่กังวลเรื่องคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือ LDL เนี่ยขึ้นฉ่ายก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ การทานเป็นประจำเนี่ยจะช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ แต่มีเคล็ดลับอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าอยากได้ประโยชน์ข้อนี้แบบเต็มๆ ควรจะทานแบบสดๆ หรือแค่นึ่งเบาๆพอนะครับ เพราะถ้าโดนความร้อนนานเกินไป สารอาหารสำคัญๆอาจจะหายไปได้ มีใครตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกหน้าบวมๆตัวบวมๆบ้างไหมครับ อารมณ์แบบรู้สึกเหมือนตัวมันพองๆ ขึ้นฉ่ายเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นยาขับปัสสาวะอ่อนๆจากธรรมชาติเลยนะครับ มันจะช่วยให้ร่างกายขับโซเดียมส่วนเกิน ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เราบวมน้ำเนี่ยออกไปได้ดีขึ้น พอโซเดียมลดลง อาการบวมก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ ไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายนะครับ สุขภาพใจก็ยังได้ประโยชน์ด้วย เพราะในขึ้นฉ่ายอุดมไปด้วยแมกนีเซียมครับ ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยให้ระบบประสาทของเราสงบลงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้น บวกกับปริมาณน้ำที่สูงมากๆในตัวมันเอง ก็ยิ่งช่วยลดความเครียดสะสมในร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยครับ มาดูตัวเลขที่น่าทึ่งกันบ้างครับ ขึ้นฉ่าย1ก้านใหญ่ๆเนี่ยให้พลังงานน้อยกว่า 10 celery เท่านั้นเองครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด น้อยมากๆเลย พอแคลอรี่มันต่ำขนาดนี้ แถมยังมีทั้งใยอาหารแล้วก็น้ำในปริมาณที่สูง มันก็เลยกลายเป็นของว่างที่ perfect มากๆสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักครับ เพราะมันช่วยให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น โดยที่แทบไม่เพิ่มพลังงานให้ร่างกายเลย สุดยอดจริง ๆ เอาละครับ พอรู้ถึงประโยชน์ที่เยอะขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทานยังไงล่ะ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด มาดูคำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ กันเลยครับ เรื่องของปริมาณนะครับ จริงๆ ไม่ต้องเยอะเลยครับ วันละประมาณ 1-2 ก้าน หรือประมาณครึ่งถ้วยก็เพียงพอแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าการกินเยอะๆ ในครั้งเดียวนะครับ คือความสม่ำเสมอ การกินทุกวันนี้แหละครับ ที่จะเห็นผลดีที่สุด วิธีทานก็มีผลนะครับ เราสามารถเลือกให้เหมาะกับเป้าหมายของเราได้เลย ถ้าอยากให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้เร็วๆ การทำเป็นน้ำปั่นแบบไม่ใส่น้ำตาลนี่แหละครับ ดีที่สุด ถ้าเน้นให้ย่อยง่ายโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ การทำเป็นซุปจะเหมาะกว่า แต่ถ้าอยากได้ไฟเบอร์แบบเต็มๆ เพื่อช่วยเรื่องระบบขับถ่าย การทานสดๆนี่แหละครับ ดีที่สุดเลย แล้วก็นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นฉุนของขึ้นฉ่าย มีวิธีแก้ง่ายๆครับ แค่นำไปแช่ในน้ำเย็นจัดๆสัก 5 นาทีก่อนเอาไปใช้ กลิ่นก็จะเบาลงเยอะเลยแหละครับทำให้ทานง่ายขึ้นมาก ลองไปทำดูนะครับ แน่นอนครับว่าทุกอย่างก็มี 2 ด้านเสมอ ของดีก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันสักนิดนึง เพื่อที่จะได้ประโยชน์จากขึ้นฉ่ายแบบเต็มที่และปลอดภัยที่สุดครับ มีอยู่ 3 กลุ่มหลักๆนะครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษ 1 คือผู้ป่วยโรคไตครับ เพราะในขึ้นฉ่ายเนี่ยมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง ยังไงปรึกษาคุณหมอก่อนจะดีที่สุดครับ 2 คือผู้ที่มีอาการกรดไหลย้อนรุนแรง การดื่มน้ำคั้นสดอาจจะไปกระตุ้นอาการได้ ลองเปลี่ยนเป็นแบบปรุงสุกจะปลอดภัยกว่า และกลุ่มสุดท้ายคือ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ในช่วงแรกๆครับ ควรทานในปริมาณที่พอเหมาะก็พอครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี้ทำให้เราได้เห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับว่า การดูแลสุขภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ยิ่งใหญ่เสมอไปนะ แต่มันคือพลังของการเลือกสิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ให้กับตัวเองในทุกๆวัน สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจตรงกันเลยก็คือ ขึ้นฉ่ายเนี่ยไม่ใช่ยามหัศจรรย์นะครับ ที่กินวันนี้พรุ่งนี้หายป่วยเลย ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันคือเครื่องมือจากธรรมชาติครับ ที่จะค่อยๆ ช่วยปรับ ค่อยๆ ฟื้นฟูสมดุลของร่างกายเราอย่างช้าๆและมั่นคง ผมชอบคำเปรียบเทียบหนึ่งมากเลยครับ เขาบอกว่าขึ้นฉ่ายเนี่ยเป็นผักที่ซื่อสัตย์ที่สุดชนิดหนึ่ง คือมันอาจจะไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่หวือหวารวดเร็วทันใจ แต่มันจะทำงานของมันไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ เพื่อประโยชน์ของร่างกายเราในระยะยาวครับ และนี่ก็คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ สุขภาพที่ดีเนี่ยไม่ได้เกิดจากการทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่หรือยากลำบากเลยครับ แต่มันเกิดจากการตัดสินใจเลือกสิ่งเล็ก ๆ ที่ดีให้กับตัวเองในทุกๆวัน และการเลือกทานขึ้นฉ่ายก็คือหนึ่งในการเลือกเล็ก ๆ ที่ดีเหล่านั้น ที่ร่างกายจะขอบคุณเราในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ